บาทนะ
นั่น
ประมาณเก้าร้อยหรือพัน
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมรชาแนลเด้อใครป่วนแต่เช้าก็ป่วนโลด
โอ้สั่งลาซาด้า โอ้ฮิปตัดสันฮิปไปหาตัดอ่ะ
ตัดอีหยัง
มันตัดกิ่งไม้ไผ่ก็ได้เลย
เฮ้
มันจะมีมีมีหลายใบมีดพ่อให้เปลี่ยนนะ
ไปปากแปะ
เจ้ามา เรารู้จักกันไหม โอ้คักเนาะ
ครับ
คุณตัดไป
สามร้อยหกสิบเก้าแล้ว
ไม้ใหญ่ๆกว่าผู้ใหญ่กว่าผู้ใหญ่นี่มีแล้วผมเห็นแล้วที่ไม่ที่มือเลย
ไม่มันน่าเกลียดตรงที่เอาชื่อของศิลปินมามาตั้งนี่แหละ
มาตั้งว่าอะไร
พ่อแม่อุ๋งอิง
ทำไม โอ้เขาชื่อ
เขาใช้ชื่อพ่อแม่อุ๋งอิง
โอ้
ก็คือเขา เขาอายที่จะใส่ชื่อนามสกุลของตัวเองไงเพราะว่าโคตรเง่ามันนามสกุลแบบ
เพราะใบมันน้อย
อาจจะอาจจะแบบว่าต่ำต่ำตมอะตระกูลไพร่อะ
ชื่อช่องเขาพ่อแม่อุ๋งอิงเลย
เออไปเอาชื่อพ่อแม่อุ๋งอิงมาตั้ง
แต่แต่ดูแล้วมันไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
เพราะว่าของเขามีโปรไฟล์หน้าเขาอยู่แล้วของเขาอ่ะ
เออเขามีโปรไฟล์อยู่แล้ว
ละโมงบ่
คือชื่อนามสกุลจริงๆของมันคงจะต่ำตมเป็นพวกสถุนเป็นพวกไพร่เมื่อก่อนนั่นแหละ
บ่ได้ครับได้ครับไปครับ
ก็เขาพิมพ์มาว่าในนี้ไง
ไม่อ่อน
เฮ้ยเดือดใครวะเนี่ยเดือดใครแต่เช้าเลย
แปดทุ่มเช้า
ก็เลยไม่กล้าเอาชื่อนามสกุลของตัวเองมาไง
เดี๋ยวใบมัน
เสือเดือดใครแต่เช้าเลย เฮ้ยใครโดนเสือด่าซวยไปกี่ชาติวะ
เออซวยทั้งปีอะ ซวยทั้งปีเลยคนเนี้ย
ไม่มันมันมันงอได้ใบมันฐานมันงอได้ ปรับปรับองศาได้ วันนี้เราจะช่วยช่วย เดี๋ยวทนายมาก็เคลียร์กับทนายทนาย ไปไหนแล้ว ทนาย
ยังไม่ได้ลงคลิปเมื่อวานเลย
เบียร์ ได้ก็อยู่แถวนี้เหรอมั้ง
สวัสดีสิบแปดท่านจ้า
แถวนี้หลังบ้าน วันนี้จะมีลำ
เขาไปอยู่สองเสือเบิดแล้ว เดี๋ยวสิลงไลน์แล้ว
ลำอยู่ประมาณ
เขาอยากให้มาเคี้ยวเรามาทำลายบ่เนี่ย
โอ้ยผมจะได้ลำคู่กับแม่ออฟวันนี้ เดี๋ยวเลย
ทำคู่เลยเหรอลุงจิม
ลำข้างเลย
ต้องพูดตอนไหนนะ
ลำคู่เลย
ต่อเลย
หึ
ต่อเลย
แปดโมงเด้อของหมู่เฮา
กับไผกับเสือบ่
แปดโมงครึ่ง ไม่
แปดโมงครึ่งไม่ใช่เหรอ
ของสาวปานไม่ใช่หรอ
ลำชุดที่สอง
แม่ออฟสาวปานน่ะ
ที่สองแปดโมงครึ่ง ในไล่นะ
แปดโมงครึ่งได้แม่
รับของไปชุดที่สอง
อืม
แต่ว่าของเพิ่นนี่แปดโมง
ของสาวปาน
ของสาวปานนั่นน่ะ
เก้าคนหมดหรือเท่าไหร่เนี่ย
เก้าคน
สองโมงก็แต่งตัวรถแล้วหมูเจ้า
แต่งได้แล้ว
โอเคนะทุกท่านคลิปนี้ก็ประมาณนี้คลิปต่อไปเราจะเคลียร์กับ มาแล้วมาแล้วแม่
สวัสดีค่ะคุณภาษาอังกฤษคุณ
ทนายบอกมาแหละ
นี่ทนายมาแล้ว
อะไรคุณ
ซ้อมรำหรือยังเนาะ
เพิ่นซ้อมตั้งแต่เมื่อวานนั่นเด้แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมาเคลียร์กับทนายพอดีออกจากห้องน้ำมาพอดีเลยเคลียร์พอดีเลย
ก็มันลงมาแรงมากนะเด้อ
ซ้อมมาน้องมาแนงเมื่อวาน
เคลียร์เลยเคลียร์เลย
ยินละบอก
ก็เมื่อวานเด้เสือพาไปซ้อมให้
เคลียร์เลย เคลียร์เลยเคลียร์เลย เดี๋ยวตอนผมถามอยู่ผมจะเคลียร์กับท่าน
ในท่าท่าอะไรนะ ท่าหมุนมือทำยังไงท่าหมุนมือ
อ๋อไอ้นั่นนั่นเขา
ถ้าหมุนหมุนยังไงอ่ะหมุนฟ้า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 
เขาเรียกว่า
นานแบบนี้
อย่างนี้นะ
อะไรนะไอ้หนุ่มมันเบา
เลย
ถูกไหม
เออเออใช่ใช่ใช่
ตัวนี้นะ ไอ้หนุ่มมันเบา
ท่าไอ้หนุ่มหมัดเมา
อ้าวก็ไม่ถูกอ่ะ
บ่ถือก
ก็คือยังไงหมุนไปหมุนมาแล้วทำไงทีนี้
บ่ถือก มันเป็นจังซี่มันเป็นจังซี่
ให้ลุงจิมสอนให้เลยลุงจิม
นี่มันเป็นจังซี่นี่
อ๋อเหรอฟ้า
เออ
อ๋ออย่างนี้
นี่
แล้วก็ลง
ปึ๊บปึ๊บลง
มันมันมีเปลี่ยนข้างกันไหมจีบ
นี่ขานี่ขานี่เขาดิ้นไปตลอดโลด
ลุงจิมสอนให้เลยลุงจิม
จีบจีบนี่เปลี่ยนข้างไหม
ผมดูในไลฟ์แล้วบอกว่าขามันไม่ขยับบ่แมนขยับไปโลด
แล้วย่อย่อย่อไปเรื่อยเลยเออเหรอ
ถือบ่ถือขยับไปโลด เออแล้วก็ลง
เออย่องย่องเลยเลยนะเออ
แมน แล้วก็ยิ้มผิดหรือถูกขยับไปโลด
เต้นยังยัง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเคลียร์
อาจารย์จิมสอน
เจ้า
เรื่องนี้หน่อย
แล้ว
เจ้าจะสู้ข่อยหลายเด้อมื้อนี้เด้อข่อยบอกเด้อ
เออ เออถามหน่อยท่านทนาย
ว่า
ลูกสาวผมนี่จบนิติศาสตร์มาตอนนี้อายุสามสิบปี
แล้วทำไมมันมืดใจถอยไปนิด
เออ
อยากไปสอบนี่สอบได้ไหมสอบไอ้ทนายตอนนี้
มืด
สอบทนายหรือสอบผู้พิพากษา
สอบเอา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 ทนายก่อนเหรอ
เอาทนาย
ทนายกับผู้พิพากษาได้สอบง่ายกว่ากันบ่เนี่ย
เจ้าก็บอกไปผู้ใดนั่งสูงก็สิสอบยากคือว่าเด้
บ่โอ
อ
ฮะ
้เดี๋ยวผมเข้าไปดู ผมไปเอา
ทนาย
สวัสดีค่ะอยู่
ทนายนี่
ครับผม
กับสมร ชาแนล
ทนายนี่เรา
ลุงจิมสัมภาษณ์
ไปสอบตัวทนาย
ไปยืนน้ำเพิ่นไปยืนน้ำเพิ่นไปยืนน้ำเพิ่น
ได้อยู่
ครับ
ทีนี้ถ้าเราอยากดูวิธีการที่จะไปสอบผู้พิพากษา
ไปยืนน้ำเพิ่นขอจะเบิ่งกล้องไงไป อืม
ก็ไปดูในช่องผม
อืม
เอ่อช่องผมนี่ผมลบทิ้งหมดแล้วมันเหลืออยู่ไม่เยอะมันมีเกษตรเลื่อนขึ้นไปเลยมันจะอยู่แรกๆเลย
อ่า
ไอ้มันมีบทสอนพ่อแม่แล้วก็บทสอนลูก บทสอนพ่อแม่นี่ทำยังไงลูกคุณจะสอบผู้พิพากษาได้ก็มี แล้วอันหนึ่งนี่บทสอนลูกว่าทำไงคุณ